Welcome to พัทยาค่ะทุกคน ตอนนี้โออยู่ที่พูลวิลล่าพัทยาค่ะ สามห้องนอน สามห้องน้ำแถมใกล้ทะเลมากๆค่ะ แค่ สี่ร้อย เมตรไปง่ายๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็สระว่ายน้ำใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ใครชอบนะคะ เดี๋ยวโอพาไปดูในตัวบ้านกันค่ะ ก่อนเข้าบ้านแวะดูสระว่ายน้ำก่อนนะคะ ทุกคน ที่นี่มีสไลเดอร์ให้ด้วยนะสระว่ายน้ำใหญ่ๆ สะอาดแบบนี้เลยค่ะ บ้านนี้มีดาดฟ้าด้วยนะคะ มีมุมให้ทุกคนจัดปาร์ตี้จัดงานเลี้ยงตรงนี้ได้เลยค่ะช่ำๆไปดูในตัวบ้านกันค่ะ อันนี้คือภายในบ้านนะคะ ข้างล่างมีห้องนอนด้วยนะคะ ทุกคนแถมมีห้องน้ำในตัวแบบนี้ด้วยค่ะ อันนี้คือห้องนั่งเล่นค่ะทุกคน ห้องกิจกรรมของทุกคนเป็นแบบนี้เลยค่ะ จัดคาราโอเกะจุกๆแบบนี้เลยค่ะ มี Netflix ด้วยนะคะทุกคน มาดูห้องครัวกันจ้าและนี่คือห้องครัวของเราค่ะทุกคนใช้ได้หมดนี่เลยนะคะ อุปกรณ์เครื่องครัวพอมากค่ะ ปาร์ตี้ต้องเข้าแล้วหรือจะเดินด้านนอกดีนะ ที่นอนเสริมให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันค่ะ ห้องนอนที่สองมีห้องน้ำในตัวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูที่นอนกันค่ะ ที่นอนน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ วิวดีๆ วิวดาดฟ้าเลยนะคะ ทุกคน มีดาดฟ้าให้รับลมแบบนี้เลยค่ะ วิวดีมากๆ ธรรมชาติสุดๆ ลมโกรกมากๆเลยค่ะ ดูห้องนอนที่สามกันค่ะ ห้องนอนที่สามค่ะทุกคน น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ บ้านนี้ใกล้ทะเลนะคะ แถมราคาเบามากด้วยค่ะทุกคนสามห้องนอนสามห้องน้ำมีห้องน้ำในตัวแบบนี้เลยค่ะ